เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ขาไก่ เบิ่งพี่น้อง หาตุ้ยไก่พร้อม มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันแซ่บๆ เด้อมื้อนี้เด้อ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินอยู่บ้านพี่น้อง เฮ็ดกินนี่ เฮ็ดเองกินเองพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดขายดอก ย้านมันขายบ่ออก เลยเฮ็ดกินเองพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ ขาไก่ ไก่ใหญ่ๆ มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ คือเก่า โอ้ น้ำบ่ต้องปรุงเพิ่มพี่น้อง เข้มข้น ของแซ่บพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ ใส่เส้นนั่น ใส่เส้นมาม่าพี่น้อง เส้นมาม่าเฮ็ด น้ำเข้มข้นดีอีหลีพี่น้อง เฮ็ดกินอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกไปไส พริกบ่ได้เผาพี่น้อง ต้องกินกับกะปินี่แซ่บนะ ตีนไก่ก็มีพี่น้อง เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้องมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง ตีนไก่มันต้องใส่มือ เปื่อยดีพี่น้องเอ้ย ถ้าพริกเผามันนี่เข้ากันได้พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เผา ว่าเข้ากันคือเก่าพี่น้อง มันนั่นหลายโพด มีแต่ตอนไก่พี่น้อง เส้นน้อยๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า
แซ่บบ่
เฮ็ดเองกินเองแซ่บคือเก่าพี่น้อง คืออยู่ร้านเขาอะ เหลือส่ำนี้บ่ได้เด้ 25 30 บาท อู้ ละลายดีพี่น้องเอ้ย เหลือแต่กระดูกดู ต้มคักต้มแน่มื้อนี้ ต้มแบบให้ละลายเลยพี่น้อง กินละลายในปากพี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละมันยังค่อยแซ่บ กินกับใบโหระพาพี่น้อง เข้ากันดีไปยังกับก๋วยเตี๋ยว น้ำนัวดีเลยพี่น้อง รถพี่น้อง รถแล่นไปแล่นมาจะได้ยินเสียงนะ ว่าอยู่หน้าบ้าน
แซ่บไหมเนาะ
น้ำเบิด
อ้าว เติมน้ำมา
หัวกระเทียมดองเนาะ แซ่บคือเก่าเด้ พริก บักพริกกับไอ้ก๋วยเตี๋ยวกับกะปินี่ขาดบ่ได้พี่น้อง แซ่บ กินคู่กันได้เลย แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ได้เผาก็เลยเอาแบบสดๆเลย กินง่ายๆพี่น้อง อยู่บ้าน อยู่บ้านเฮ็ดงานพ่อบ้าน เมียก็เฮ็ดงานแม่บ้านพี่น้อง อยู่นำกันจั่งซี้แหละ งวด 30 ธันวาก็ซื้อได้เลยพี่น้อง 4224 ตัวเดียว ก็หาซื้อไว้พี่น้อง เดี๋ยวมันอั้นก่อน ให้เบิ่งคลิปนี้แล้วกดติดตาม ขอให้มีโชคมีหมานในเดือนวันที่ 30 ธันวาเด้อพี่น้องเด้อ ทุกผู้ทุกคน ฝากกดติดตามให้ครับ เดือนนี้ใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้ว เป็นงานคือยังแป๊บเดียวพี่น้อง คราวเดียวปีใหม่หรอ เหลือแป๊บเดียวเองนะ แต่ถ้าบ่นับมื้อนับเว็นเนี่ยแป๊บเดียวเลย ปีใหม่ แบบดีไปเนาะต้มหลายน้ำ
น้ำกระเทียมดองแซ่บ
น้ำกระเทียมดอง เข้าท่าเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยสวัสดีพี่น้อง นึกว่าได้กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ไก่ก็ต้มเปื่อยดีดีพี่น้อง ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยกะปิ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เบิดเดือดตะไลถ้วย เกลี้ยงแผ่นดินพี่น้อง รวด <laughs> แซ่บคักมื้อนี้ ให้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยต่อไปเรื่อยๆ เด้อครับ ด้วยให้โชคดีโชคหมานในวันที่ 30 ธันวา ปี 66 จะสิ้นปีนี้พี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ 4224 มื้อนี้กับพ่อบ้านดารากะขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ